ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ สี่สิบเก้า หลบหนี เมื่อตกลงใจได้ไปหยุนเฟยก็ไม่รีรอ หลังจากเหลือบตามองจางเจิ้นซานก็พลันขยับร่างพุ่งตรงเข้าป่าด้านซ้ายในบัดดล ถึงยามนี้ค่อยคิดจะหลบหนี ไม่สายเกินไปหน่อยหรือ ทันทีที่ไปหยุนเฟยขยับเคลื่อนไหว จางเจิ้นซานก็สังเกตพบยามกระทันหันเมื่อเห็นว่าศัตรูหมายจะหลบหนีจึงแค่นเสียงเย็นชาและพุ่งกายไล่ตามไปหยุนเฟยไป หลังจากไปหยุนเฟยหลบหนีไปได้หกเจ็ดวาทวนเปลวอัคคีในมือก็พลันสาบสูญไป ขณะวิ่งตะบึงก็หันกลับมาสะบัดแขนขวาราวสายฟ้าซัดประกายแสงเย็นเยียบสองจุดพุ่งตรงเข้าใส่จางเจิ้นซานที่ไล่ตามมา เป็นมีดบินสังหาร ชั่วขณะที่ประกายเย็นเยียบพุ่งใส่ จางเจิ้นซานต้องประหลาดใจเล็กน้อยที่ศัตรูยังมีฝีมือซัดมีดสั้นอีกนี่นับว่าเกินคาดอยู่บ้าง แต่ก็เพียงเท่านั้นต่อให้ไปหยุนเฟยจู่โจมใส่อย่างกระทันหันแต่ก็ยังไม่อยู่ในสายตาจางเจิ้นซาน ชั่วพริบตาร่างของจางเจิ้นซานก็เคลื่อนไปด้านข้างปล่อยให้มีดสั้นทั้งสองเล่มลอยผ่านไปพร้อมกับพุ่งเข้าใส่ไปหยุนเฟยโดยไม่ชะลอความเร็วลงแม้แต่น้อย แต่พริบตาที่หลบมีดสั้นพ้นก็ปรากฏมีดบินอีกสามเล่มสองหน้าหนึ่งหลังซัดตามมา ด้วยสายตาที่ยังจับจ้องอยู่ จางเจิ้นซานเคลื่อนกายไปด้านซ้ายครึ่งนิ้วอีกคราก็หลบเลี่ยงมีดสั้นสองเล่มที่พุ่งใส่ไหล่ขวาและศีรษะพ้นก่อนจะยื่นมือขวาตะปบตรงหน้าคว้าจับมีดเล่มสุดท้ายเอาไว้ได้ ด้วยถุงมือไหมน้ำแข็งที่สวมใส่ จางเจิ้นซานจึงคว้าจับมีดบินที่มาอย่างฉับไวนี้ได้ดุจดังรับก้อนหินที่ไร้คม จี๊ด ชั่วขณะที่จางเจิ้นซานรั้งมุมปากส่งรอยยิ้มเหยียดหยามเสียงสัตว์ร่ำร้องโหยหวนก็ดังจากด้านหลังอย่างกระทันหัน ร่างจางเจิ้นซานชะลอวูบพร้อมกับสีหน้าแปรเปลี่ยนไปเมื่อหันไปกวาดตามองด้านหลังก็เห็นมุสิกเทาตามรอยที่ซ่อนตัวอยู่ตั้งแต่เริ่มต่อสู้ถูกมีดสั้นปักตรึงกับพื้นแน่นิ่งไม่ไหวติง เจ้า สีหน้าจางเจิ้นซานนิ่งค้างไปก่อนจะหันกลับมามองไปหยุนเฟยด้วยดวงตาเปี่ยมความเดือดดาลพร้อมกับโคจรพลังวิญญาณเร่งความเร็วถึงขีดสุดพุ่งเข้าใส่ไปหยุนเฟย จางเจิ้นซานข้าจะคืนเข็มเงินวิญญาณน้ำแข็งของบุตรชายเจ้าให้ ยามที่จางเจิ้นซานเคลื่อนกายไปได้สองก้าวเสียงตะโกนจากไปหยุนเฟยก็ดังเข้าหูก่อนจะเห็นศัตรูสะบัดแขนขวาซัดประกายเย็นเยียบเข้ามาอีกสองจุด ว่ากระไร สีหน้าจางเจิ้นซานแปรเปลี่ยนไปจิตใจมันหวั่นไหวเล็กน้อย แต่ทันทีที่เพ่งตามองก็พบว่าที่พุ่งเข้ามาไม่ใช่เข็มเงินวิญญาณน้ำแข็งแต่เป็นมีดสั้นธรรมดาสองเล่ม เฮ้อคิดจะแบ่งแยกสมาธิข้าด้วยคำพูดไม่กี่คำหรือยังไม่ง่ายนัก ดวงตาจางเจิ้นซานสาดประกายเย็นชามันถึงกับไม่หลบเลี่ยงแต่โบกมือขวาอย่างกระทันหันเมื่อคว้าจับมีดสั้นทั้งสองเล่มได้ก็ซัดกลับคืนไป ไปหยุนเฟยงอเอวหลบเลี่ยงมีดสั้นทั้งคู่ยามที่ยืดกายขึ้นดวงตาก็ปรากฏร่องรอยไม่ยินยอมก่อนจะแทนที่ด้วยแววตาเด็ดเดี่ยวในบัดดล เมื่อจ้องมองจางเจิ้นซานที่ไล่ตามเข้ามาในระยะไม่ถึงห้าวา ไปหยุนเฟยก็แค่นเสียงเย็นชาก่อนจะชะลอร่างลงอย่างกระทันหัน จากนั้นสะบัดมือขวาออกจากด้านหลังต่อเนื่องไม่หยุดชั่วลมหายใจเข้าออกก็ซัดมีดบินออกสี่เล่มพร้อมกัน พริบตาต่อมาไปหยุนเฟยทิ้งมือลงหยุดยั้งการซัดมีดสั้นอย่างกระทันหัน จากนั้นกล้ามเนื้อบนแขนขวาพลันเบ่งพองก่อนจะสะบัดสุดแรงด้วยท่ากรีดวาดเป็นวงกว้างกว่ายามซัดมีดสั้นก่อนหน้า ปรากฏประกายแสงครามสดใสพลันพุ่งทะลวงออกไปเป็นหนามทานน้ำแข็ง สีหน้าจางเจิ้นซานยังคงไม่แปรเปลี่ยนมันวาดมือขวาสร้างเงาพร่าเลือนกระแทกมีดบินทั้งสี่เล่มกระเด็นออกไป แต่ขณะจะใช้ท่าเท้าทานน้ำแข็งไล่ตามจู่โจมศัตรูสีหน้าก็พลันแปรเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวง พริบตาเดียวหลังจากไปหยุนเฟยสะบัดแขนออกประกายแสงสีครามสดใสก็พุ่งวาบข้ามระยะห้าวาระหว่างทั้งคู่ถึงเบื้องหน้าจางเจิ้นซานแล้ว รวดเร็วรวดเร็วเกินไปแล้ว นี่กลับเป็นระดับความเร็วคนละขั้นกับมีดบินที่ซัดออกก่อนหน้า จางเจิ้นซานไม่อาจทำอันใดได้ทันเมื่อไม่มีทางเลือกได้แต่ใช้มือขวาปิดสกัดเบื้องหน้าขณะเดียวกันก็เบี่ยงกายสุดกำลังจึงเคลื่อนไปด้านขวาได้ครึ่งนิ้ว ฉึก เสียงแผ่วทุ้มที่มีเพียงจางเจิ้นซานได้ยินเพียงผู้เดียวยามที่แว่วเข้าหูกลับกลายเป็นเสียงระเบิดดังกึกก้องในใจมัน พริบตาที่หนามทานน้ำแข็งกระทบถูกใจกลางฝ่ามือขวามิคาดว่าถุงมือไหมน้ำแข็งที่เป็นวัตถุวิญญาณชั้นมนุษย์ระดับสูงยังไม่อาจต้านทานเอาไว้ได้ หนามทานน้ำแข็งทะลวงฝ่ามือที่ปิดสกัดเบื้องหน้าจางเจิ้นซานโดยปราศจากแรงต้านทานก่อนจะทะลุผ่านหลังมือแล้วพุ่งทะลวงไหล่ขวาจางเจิ้นซานพร้อมกับเสียงฉึกที่ดังขึ้นอีกครา หนามทานน้ำแข็งทะลวงลึกครึ่งด้ามกระทั่งสะดุดกระดูกที่ขวางไว้จึงหยุดลงเหลือเพียงปลายแหลมที่ทะลุออกไปยังหัวไหล่ด้านหลัง ดวงตาไปหยุนเฟยฉายแววสำนึกเสียใจ จากนั้นกัดฟันหันหลังวิ่งออกไปโดยไม่ลังเล จางเจิ้นซานมองดูไปหยุนเฟยที่กลายเป็นเงาพร่าเลือน หลังจากทะยานกายไม่กี่คราก็วิ่งหายลับเข้าไปในป่าตรงหน้าทั้งร่างมันนิ่งค้างไม่เคลื่อนไหว แม้แต่ดวงตาก็มีร่องรอยฉงนใจยามมองฝ่ามือที่กลายเป็นรูโหว่และไหล่ที่ถูกเจาะทะลวงสีหน้าก็กลายเป็นบิดเบี้ยวปั้นยาก จางเจิ้นซานเอื้อมมือไปรวบจับหนามทานน้ำแข็งบนหัวไหล่ก่อนจะกระชากดึงโดยแรงปรากฏโลหิตฉีดพุ่งออกเป็นเส้นสายแต่จางเจิ้นซานก็ห้ามเลือดได้อย่างรวดเร็ว หลังจากโคจรพลังวิญญาณรักษาอาการบาดเจ็บบนฝ่ามือและหัวไหล่เมื่อจางเจิ้นซานเงยหน้าขึ้นมองตามทิศทางที่ไปหยุนเฟยหลบหนีไปสีหน้ามันแปรเปลี่ยนไม่หยุดยั้ง แต่สุดท้ายเมื่อไม่อาจทำอันใดอีกจึงได้แต่สั่นศีรษะอย่างท้อแท้และถอนหายใจออกมา ไม่คิดว่า เจ้าเด็กเหลือขอที่เพียงบรรลุด่านวีรชนวิญญาณจะสร้างปัญหาแก่ข้าถึงเพียงนี้ที่ย่ำแย่ก็คือสุดท้ายข้าก็ปล่อยมันหลบหนีไปได้ ถึงตรงนี้จางเจิ้นซานได้สั่นศีรษะด้วยท่าทีเย้ยหยันตนเอง หรือเป็นเพราะข้าสูญสิ้นพลังวิญญาณมากเกินไป หรือเนื่องเพราะข้าว้าวุ่นใจด้วยความปรารถนาจะแก้แค้นจนดูถูกมันเกินไป หลังจากใคร่ครวญอยู่ชั่วขณะก็สั่นศีรษะอีกคราก่อนจะกล่าวกับตนเองว่า ไม่เหตุผลหลักไม่ใช่เรื่องเหล่านี้แต่เป็นเพราะพลังฝีมือของมัน มันเป็นเพียงผู้บรรลุด่านวีรชนวิญญาณแต่จิตใจกลับเข้มแข็งกว่าที่คาดคิดมากนัก แม้จะมีประสบการณ์ต่อสู้เพียงน้อยนิดทั้งพลังฝึกปรือยังอ่อนด้อย แต่ทั้งการตัดสินใจและความละเอียดอ่อนนับว่าเหนือธรรมดา ยังมีที่สำคัญที่สุดคือวัตถุวิญญาณทั้งหลายของมัน เมื่อยกหนามทานน้ำแข็งขึ้นมาชมดูพร้อมกับหวนนึกถึงวัตถุวิญญาณทั้งหลายที่ศัตรูใช้ออกระหว่างต่อสู้ดวงตามันก็ฉายแววฉงนเหลือเชื่อ ทวนสีแดงฉานกรอบวิญญาณไหมทองและหนามทานน้ำแข็ง แต่ละชิ้นกลับเหนือคาดหมายของข้านักกระบวนท่านั้นไม่สมควรบังเกิดการระเบิดของธาตุไฟได้ฝ่ามือนั้นก็ไม่สมควรที่มันจะต้านรับยามกระทันหันโดยง่ายเช่นนี้และหนามทานน้ำแข็งนี้เดิมทีข้ายังสามารถใช้ถุงมือไหมน้ำแข็งต้านรับได้ แต่เมื่อครู่ ยามจ้องมองหนามทานน้ำแข็งดวงตาจางเจิ้นซานก็สาดประกายไม่หยุดยั้ง ขณะเดียวกันก็เค้นสมองรำลึกทุกรายละเอียดระหว่างการต่อสู้กับไปหยุนเฟยผ่านไปเนิ่นนานกระทั่งบาดแผลบนมือขวาทุเลาลงราวกับจางเจิ้นซานพลันจดจำบางอย่างได้ดวงตาจึงเปล่งประกายเจิดจ้าพลางกล่าวอย่างประหลาดใจ ช้าก่อน หนามทานน้ำแข็งนี้ หรือว่า ราวกับนึกถึงบางอย่างที่แม้แต่ตนเองยังพบว่าน่าขบขันดวงตามันจึงทอประกายแวววับสุดท้ายจางเจิ้นซานก็แสดงสีหน้าผ่อนคลายก่อนจะกล่าวกับตนเอง ข้าช่างโง่งมนักไม่ว่าจะเป็นเช่นใดก็ตามหรือข้าไม่รู้จักทดสอบเพื่อหาคำตอบด้วยตนเอง กล่าวจบก็กระชับหนามทานน้ำแข็งในมือก่อนจะซัดออกไปเบื้องหน้า ชั่วขณะที่หนามธารน้ำแข็งหลุดจากมือใบหน้าจางเจิ้นซานก็กลายเป็นตื่นตระหนก พลังวิญญาณข้ากลับถูกดึงดูดไปโดยไม่อาจต่อต้านได้ จากนั้นดวงตามันต้องเบิกกว้างเขม้นมองหนามธารน้ำแข็งที่พุ่งไปตรงหน้า จางเจิ้นซานถึงกับอ้าปากค้างใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง รวดเร็วถึงเพียงนี้ เป็นไปได้อย่างไร ไฉนเป็นเช่นนี้ได้ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ